มาเด้อค่ะ มื้อนี้จะพามาซุปผักลาวค่ะ จะเป็นเมนูเพื่อนบ้านที่ชอบกินที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตในตอนนี้เด้อค่ะ แซ่บหลาย พี่น้องคนไหนบ่เคยลองก็ลองเอาไปทำเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บบอกต่อเลยค่ะ อันนี้สูตรของพี่สาวเนาะค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆ ค่ะ คั่วพริกกระเทียมหอมแดงมาตำเนาะค่ะ พอตำเสร็จแล้วเราจะนำไปใส่ผักที่เราลวกเตรียมไว้ค่ะ ส่วนวัตถุดิบอื่นก็คือจะมีขิงซอย ขิงนี่จะย่างก่อนก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าจะหั่นสดเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะมาปรุงกันเลยค่ะ ก็จะใส่งาขาวที่เราตำเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็จะมีถั่วป่นเนาะค่ะ ถั่วป่นคั่วตำคือกันค่ะ หรือมีก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่มื้อนี้พี่สาวลาวจัดเต็มให้เลยค่ะ ใส่ถั่วคั่วป่นลงไปแล้วก็ใส่ขิงซอยค่ะ ขิงใครชอบใส่หลายใส่น้อยก็จัดไปค่ะ ตามความชอบของเฮา ทีนี้เฮาจะมาเบิ่งวิธีการปรุงกันค่ะ ก็จะปรุงรสตามที่เฮาชอบล่ะค่ะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย เมนูนี้บอกเลยสายสุขภาพหรือคนที่ชอบกินผักต้องจัดแล้วค่ะ ทีนี้เฮาจะมาใส่น้ำปลาร้า ใส่ความแซ่บความนัวลงไปค่ะ น้ำปลาร้าหอมๆ ค่ะ ทีนี้เฮาก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ก็จะมีกลิ่นหอมชูขึ้นมาเลยค่ะ แนวคนเฮาน้อยเนาะค่ะ เฮาก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอคนให้เขาเข้ารสชาติดีแล้ว เดี๋ยวเฮาจะใส่ผักใบเขียวเลื่อยหรือผักหอมเปรย์ลงไปค่ะ หรือภาษากลางจะเอิ้นผักชีฝรั่งนั่นเองค่ะ ก็จะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกค่ะ คนโดนหลายเกือบลืมค่ะพี่น้องค่ะ หอมของเฮา ทีนี้ก็จะคนอีกรอบค่ะ พอคนได้ที่แล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งความน่ากินของซุปผักของเฮา อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูซุปผักลาวของเฮา ทั้งหอมทั้งน่ากิน น่ากินค่ะ ยิ่งใส่เห็ดเข้าไปนะคะ แซ่บหลาย ค่ะ เมนูนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปแนวทางเมนูต่อๆ ไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูความเห็ด น่ากิน น่ากินค่ะ แซ่บๆ นัวๆ เลยค่ะ